ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลได้เดินทางมายังกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและการประพฤติมิชอบ พร้อมกับทนายความโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นได้กล่าวว่า วันนี้ตนนั้นได้นำเอาเอกสารและหลักฐาน เพื่อมาให้พนักงานสอบสวนเพิ่มเติม และยังมีการยืนยันให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ไม่เคยเอาของใคร หรือสั่งให้ใครเอาทองไปให้ใคร แต่เมื่อถูกลูกน้องตัวเองนั้นกล่าวหา ตนนั้นก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอน แต่การสอบสวนรวบรวมพยานและหลักฐานนั้นอาจจะไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม และไม่เป็นไปตามกฎหมายของรัฐธรรมนูญ เพราะไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่มากล่าวหา และคำที่อ้างว่าตนนั้นเป็นคนให้นำเอาทอง เพื่อไปให้กับคนอื่น ซึ่งตัวของผู้กล่าวหานั้นก็ต้องมีความผิด แต่กลับดำเนินคดีแค่ตน และตนนั้นก็ยังทราบว่ามีการตั้งคณะพนักงานสอบสวน จากกรณีนี้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมแล้ว แต่ได้มีการแจ้งความเมื่อวันที่แปดธันวาคม ซึ่งตามหลักของคนที่ทำงานมาจะต้องมีการแจ้งความก่อน ค่อยตั้งคณะพนักงานสอบสวน แต่ทำไมถึงมีการตั้งก่อนที่จะมีการแจ้งความตน ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นยังกล่าวอีกว่า ทุกวันนี้ตนนั้นเดือดร้อนก็เพราะลูกน้อง ซึ่งไปยุ่งเกี่ยวข้องกับมินนี่ไปยืมเงินโอนเงิน แล้วเดือดร้อนมาถึงตน แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่มีใครถูกให้ออกจากราชการ มีแค่ตนคนเดียวที่ถูกไล่ออก แต่ลูกน้องตนนั้นแค่ถูกพักราชการเท่านั้น ทั้งที่ตนนั้นเป็นแถวสามแถวสี่ไม่ได้เป็นตัวการ แต่ทำไมในกระบวนการจัดการมันถึงเร็วมาก และขอตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้ตนนั้นไม่ได้รับความยุติธรรมเลย